ได้ข่าวว่าจะไปเที่ยวหรอปุกเก้
เอ็งนี่จมูกไวนะ
เฮ้ยข้าคนไม่ใช่กระรอก
เขาบอกเองว่าหมา
อืมข้ารู้แล้วจะพูดทำไมล่ะ เออแบบนี้สิพวก อ้าวเฮ้ยตู้พังด้วย
เยลลี่ตู้พังเลยมันเกิดจากความสนุกไม่เป็นไรเลย
มันมีสี่ตัวเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ต้องตกใจของลูกพี่ค่ะ
ฮะเอาขี่ม้าดิชาย วันนี้เป็นวันสำคัญพร้อมไหม
พร้อม
เอ็งหนาวเหรอ
เปล่าตื่นเต้น
เตรียมใจมาพร้อมแล้วใช่ไหมนี่อ่านสัญญาให้ดีก่อนเซ็น
เฮ้ยจะไปอ่านทำไย
ไม่มีใยเพราะไม่ใช่แมงมุมแฮ่ ในฐานะหัวหน้าขอลงนามก่อนเลย เขียนดีๆนะเว้ยสัญญาทำมาแค่ฉบับเดียว มาเซ็นลูกน้อน
ไม่ใช่ลูกน้อน
แล้วเอ็งลูกอะไรอะ
ลูกนี้
เฮ้ แหมมีการเย้าย่อฮะ เฮ้ยอย่าลืมลายเซ็นเซ็นให้สวยเหมือนข้านะ ทางบ้านเห็นยังในที่สุดก็มีลูกน้องแล้วเว้ย
จะตะโกนทำไมคะ
เฮ้ยอย่ามาจับอะไรลูกเพีย เอ้ย เฮ้ยอย่าจับ เฮ้ย
อืมหาดูข้อมูลหน่อยดีกว่าจะปีใหม่แล้วเที่ยวที่ไหนดี ปี ใหม่ เที่ยว ไหนดี โอ้น่าสนใจทั้งนั้นเลย
อืมเข้าแผน เอ็งจำท่าเต้นมันได้ยัง
ยัง
นู่นก็น่าไปนี่ก็น่าไป
หวัดดีปุกกี้ ได้ข่าวว่าจะไปเที่ยวหรอปุกกี้
เอ็งนี่จมูกไวนะ
เฮ้ยข้าคนไม่ใช่กระรอก
เขาบอกเองว่าหมา
อืมข้ารู้แล้วจะพูดทำไมล่ะ
แล้วนี่มาเพื่ออะไรอ่ะ
<laughs>
เป็นไงปุกกี้ อึ้งในความสามารถของลูกพี่ค่ะ
เอ็งเป็นลูกน้องมาแล้วเหรอ
อือฮึลงน้ำเรียบร้อยแล้ว
เป็นไงปุกกี้ ขนาดฝนยังตกลงมาอวยพรลูกน้องคนใหม่เลย
เพราะฉะนั้นจัดไปอีกเลยค่ะ
อีกแล้วเหรอ
Music มา
เป็นไงปุกกี้จุใจไหม
ไปเพิ่มอีกตัวนึงไปอ่ะ
จัดไปเลยค่ะ จัดไปเลยจ้า
อีกแล้วเหรอ
พร้อมไหมบองซานต้ากีตาร์ โอ้โหมียกย้อย เอ้าทำไมตัวนี้มันไม่เปิดอ่ะ อ๋อ สงสัยกดผิดปุ่ม เพลงนี้ไม่มาต้องเปลี่ยน เฮ้ยเพลงนี้ซ้ำไม่เอา เฮ้ยเพลงนี้ก็ซ้ำไม่เอา เพลงนี้ไม่มันไม่เอา เออแบบนี้สิพวก อ้าวเฮ้ยตู้พังด้วย
เยลลี่ ตู้พังเลย
มันเกิดจากความสนุกไม่เป็นไรเลย
เข้าที่แล้วนะขอโทษ เพลงเมื่อกี้พาเสียเซลล์ต้องเปลี่ยน ถือว่าทำได้แก้วโยกไปเพิ่ม เอาไม่อยู่ละต่อดิ
หามาปุกกี้ทำเร็ว
เอาซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย ถือว่าทำได้ดีไปห้องอื่นต่อไหม
น้องบองเองพูดมากอ่ะ เดี๋ยวจะไปอยู่ทะเลทราย
เองต้องไปอยู่ทะเลทรายถึงจะเจอเขา
อีกแล้วเหรอ
ไปดิปุกกี้ เชื่อลี่
แต่กี้ไม่เชื่อ
เฮ้ยเชื่อลี่ดิ
นี่ลี่อยู่นี่
ขอโทษขอโทษเฮ้ยเชื่อโลดิ เอ็งไม่เชื่อใช่ไหม จัดไปเลยน้อ
จัดไป
ว้าว
พี่ครับ พี่ขาไปโดนอะไรมา เป็นอะไรมากไหม
พอได้
อ้วนดูนิ้ว
จะโชว์ทำไมราวตากผ้า
เฮ้ย ให้ผู้ใหม่ชิว
ราวตากผ้าที่มีไม้หนีบ หัวเราะทำไม
ร้องไห้เว้ยอ้วนให้พูดดิพี่
ราวตากผ้าสีเขียวที่มีไม้หนีบ
โอ้โหชีวิต มันมองยังไงของมัน ท่านผู้ชมรู้ไหมครับมันคืออะไร
เข้าทางละจะแจมๆให้พวกมันสองคนค่ะลูกพี่เอ็งเริ่มพูดไม่ชัดเหมือนข้าแล้วนะ
ก็ได้ลูกพี่มานั่นแหละ
หยุด อย่ามัวแต่หัวเราะ
ไม่รู้จริงๆเหรออ้วน
รู้ดิผอม
เข้าห้องคนอื่นเคาะประตูก่อนสิ
ห้องชายอ้วนเข้าใจอะไรผิดเป้า
ห้องไหนก็เหมือนกันนั่นแหละ
รู้สิว่ามันคืออะไร
เจ้าผอม
อะไรของมันเฮ้ยคนจะอ่านหนังสือ
อย่างน้อยก็ยังดีที่เธอรู้
เนี่ยจะอ่านหนังสือ
พื้นที่จำกัดโชว์แบบนี้ไปก่อน
เฮ้ยทำทำไม เฮ้ยไม่ได้ยินหรือไงฮะ มันมีสี่ตัวเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ต้องตกใจของลูกพี่ค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวจะหาว่ามากันไม่ครบ พักก่อนนะสองนอน
ยังมีอีกเหรอ
โชว์มาเลย
เดี๋ยวก็รู้
ปากดีเต้นกับตัวนี้ไป เฮ้ยเพลงไม่มาเปลี่ยน เอาขี่ม้าดิชาย อยากเต้นมากใช่ไหมอ้วน ได้
จัดไปค่ะ
ดีมากเลย
ไม่เป็นไรโล
เอ้ย อย่าพูดแบบนั้น นี่หัวหน้านะ ไปไปโชว์นางเป็ดต่อ
เฮ้ยทำไรฝนตก มันหยุดแล้วข้าชอบถ่ายหยดน้ำที่อยู่บนต้นไม้
ไปดูซีรีส์กันฝนตกอีก
เอายังถ่ายไม่เสร็จเลย
ไหนอ่ะช่องดู Netflix จะดูซีรีส์
เอ็งพูดว่าอะไรนะ
Netflix
โอ้ยไม่มีหรอก Netflix อะมีแต่พลิกอะเอาปะ
เซ็งว่ะอย่างนี้ต้องย้าย
เห็นพูดมารอบที่ร้อยแปดแล้ว นี่ผลงานถ่ายหยดน้ำของข้าต้องส่งไปขายแล้ว
มีแต่คนตาถั่วเท่านั้นแหละที่มาซื้อ
เฮ้ย จำชื่อไว้นะเว้ยนิสตากล้อง number one รีบขอลายเซ็นก่อนเลยอีกหน่อยจะไม่มีเวลาแล้วนะ
อาทิตย์หน้าต้องมี Netflix นะ
อยากได้เองไปขอบองมันนุ่น ได้ยินชัดไหม
ปากดิวนะปากดิว
เฮ้ย มีคนพูดถึงบองด้วยลี่ ได้ยินแล้วโล
เฮ้ย บอกหัวหน้า
บองปากดีเหรอ
ฮัลโหล เฮ้ย มีใครพูดถึงบอง
เฮ้ย ลูกพี่ข้าถามไม่ได้ยินเลย
ได้ยินแต่ไม่ตอบ
งั้นเองต้องเจอ
เจอแหละ
โอ้ยคนจะนอน โอ้ยคนจะนอน
ลอยไปโลก ให้มัน
ทั้งคืนอย่างนี้ทั้งคืนอ้าวแล้วตัวนี้ไม่เต้นเหรอ
ได้
โอ้ย โอ้ยเอ็งไปแกล้งนางเป็ดบ้าง ไปแกล้งนางเป็ดบ้าง
เป็นไงคุณเป็ด รอดูคอนเสิร์ตบองนะ
เฮ้ย สักทีดิ
มันหนวกหู
เอ็งเข้าไม่ถึงหรอกจิตวิญญาณของบอง พลังของทะเลทราย
ทะเลทรายอยู่ประเทศอะไรนะ
อังกฤษ
เออ
บ้านคุณน้าเองสิ
แล้วอยู่ประเทศอะไร
ไม่รู้
โอ้ย คือจะมาโชว์ใช่ไหม
อือหือ เป็นไงของเจ๊เอลโร
ก็สวยดีนะ
เอ้าไม่รำคาญเหรอ
ไม่รำคาญ นี่ครบห้าตัวเลยนะ ขอบใจมากนะโร
คือเอามาให้มันรำคาญ ชอบเฉย
มันบ้าบ้าบอๆอ่ะ
สนุกไหมครับ ซีรีส์เพื่อนตอน
นนบองสี่สหายกับลูกน้องคนใหม่ของเจ๊
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
น้อนบองในคลิปวันนี้มีทั้งหมดกี่ตัว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
มีกี่ตัวนะเป็ด
โนเป็ด นิส
อะไรนะเป็ด
นิส
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะครับ